สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกทุกท่านค่ะเมื่อนี้เนาะค่ะแม่หมูก็ได้เดินทางมาอยู่ที่วัดปู่ทุ่งฝนเนาะค่ะเพื่อจะพาพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมเนาะค่ะมาติดตามรับชมแนวทางต่องวดปู่ทุ่งฝนค่ะงวดวันที่สองพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะแนวทางของปู่กับเขาเนาะค่ะศูนย์หกเข้าตรงๆเนาะค่ะท่านผู้ชมวันนี้เราก็มาติดตามรับชมกันอีกเนาะค่ะว่าปู่จะได้แนวทางให้เป็นตัวใดเนาะค่ะงวดวันที่สองพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ เข้าไปรับชมรับฟังน้ำกันค่ะ
การครับปู
ค่ะ การนมัสการเจ้าค่ะปู
เจริญพรเจริญพร
ครับเอาท่านผู้ชมนะครับเนาะบ่าวเฒ่าน้ำซ่อง ผ้าป่านะครับสงกรานต์เอามาให้ปูบ่หมดพี่น้องเก็บมาให้ปูครับ ครับผม
อ่ะสาธุอนุโมทนาสาธุลำด้วย
ครับผม
ค่ะ
กันเนาะ
อ่า
ค่ะสาธุค่ะ
โอ้ศูนย์หกตรงๆนะปูเนาะ
เลข ตรงมันก็คือเก่าแหล้ว
ศูนย์หกตรงๆท่านผู้ชม นี่ครับผม
มันก็
วิ่งไหมปู
มันก็ถือคู่มากคือว่าแหละว่าเนาะ
วิ่งศูนย์กับเก้านี่มาทั้งศูนย์ทั้งเก้าครับ
เก่ามันหลักร้อยดิ
เก้ามาหลักร้อยศูนย์มาหลักสิบ จับคู่ให้นี่ครับแม่นเลย ครับเลขติดสองห้าสี่หกนะครับเนาะจับคู่ได้ศูนย์หก ตรงๆอุ้ยนะครับท่านผู้ชม
ถ้าบ่เกรงใจตัดเบิดเลยข้างหลัง
ถ้าบ่เก่งใจตัดออกมาได้มาปูเก่าเนี่ย
ตัดเบิดเลย มันเกรงใจว่าคิดว่าโอ้เขาสิบอกให้เนาะ
<laughs> ครับ
คน คนมาเก่าที่ก็หาอะไรเนาะ
ครับ
ค่ะ
ตามคิดว่านะก็เลยอยากตัดทิ้งเบิดน่ะ
มักศูนย์
ครับปู
เออ
บ่ค่ะปู
นะมักศูนย์มัก
มักศูนย์ค่ะ
ฝนตกบ่ปูที่เห็นเปียกๆหรือจังไหน
ศูนย์ ฝนตกมื้อนั้นมื้อใดหื้อ
อ๋อวันสงกรานต์บ่พี่
พระ
อืม
อืม
นี่เนาะเอาศูนย์เข้ากลางพอดีเนาะ
อ่านี่
หกก็มักแล้วนี่เออเออมาเก่าหก
<laughs> แต่นี่กันนั่นละปูครับผมศูนย์หก
นี่ถ้าเลขสูงๆมาเก่าหก
ครับผม
เอาที่มาตัวเอ
อ๋อ ซาลาปะปู
โค้งไหนเอาโค้งไหนบ่ถึงฮะ
เอาโค้งแรกนะปูกับโค้งแรกกัน
โค้งแรกว่ะ
ชุดต้องวัดเหรอค่ะปู
นี่แล้ว งวดที่แล้วปูกับจัดให้กันปูกันยังมาเน้นเลยว่าปูว่านี่ละอยู่ในนี่ละปูว่า
นั่นละ
อืม ครับปูกับยำคักไว้อยู่ในชุดนี้มารอบใดก็ให้แต่ชุดนี้
ย่ำจะคอกันบ่ถือบ่ถือได้ล่ะ
<laughs>
อืม
มันปันนี้ไปตั้ง
อ่า
ไปตั้งศูนย์แปด
เอาจะยกศาลาบ่ปูจะยกจังไหน
โอ้กะว่าสิโยมมันบ่มันมัน
ยกมาตั้งพี่บอกหรือจังไหนปูหรือ
บ่แล้วยกขึ้นใหม่นะแต่ว่ามันก็
ยกยกขึ้นขึ้นไหม
มันยากอยู่ดอกเพราะว่าทุนทรัพย์มันหน่อยมันเฮ็ดบ่พอมันบ่
เอาเอา
ได้สิค่าสร้างค่าหยังเนาะมัน
ท่านผู้ชม
ค่ะ
ครับ ค่อยเป็นค่อยไปนะปูอืมครับผม
รับพรกันเนาะรับพรกันซะ
อ่าครับปู
ค่ะ เอา
อ่าอนุโมทนาสาธุเด้อ
ครับ
ตามหลังมาก็ดีมาก่อนก็ดีมาตามหลังก็ดี
ครับปู
อ่าให้โชคให้หมานลำลังด้วย
ค่ะปู
ครับ
ค่ะ
อิทิตังวริตังตุมังคิปเมวสมิสตุเทวเรนตุสังกปาจันโทปนาราโสยถามนิโชติราโสยถา สัพพิติโยวิวาจันตุสัพโรโคนัสตุมาเตภวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะวิวัฒนาสีเลสิจัง พุทธาปจายโนจตารโอธรรมาวทันติอายุโนสุขังพลัง
สาธุครับปู
สาธุค่ะปู
เอานะปูตองวัดธรรมชม
รับพรแล้วก็มา
นับพรแล้วครับ
ตัวเลขต่อ
ครับปู
เอาเต็มเลยวะ
อ่านี่แหละครับปูวงวงให้ต่อเลยปูวงเลย
เอาเต็ม <coughs> โอ้ยวงเร็วแท้
น้องรถครับผม
ว่าท่านได้
มา มาย่ำมันบอกขึ้นแล้ววงให้เลย วันที่สองนะปู
<coughs> โอ้ที่สองเนาะ
สองพฤษภาครับผม
โอ้ย เนี่ยล่ะ สองเนาะ
สองพฤษภาสองพคพี่น้อง
สอง
สองพอ <coughs> โยมกะมา
จังไหนแม่ออกหมานมาปูคือว่าแม่ออกกับหมาน
จักจักบ่ฮู้จักเลยเพราะบ่ค่อยอยู่บ้าน
อืม อ๋อช่วง
ไป อืมช่วงวันก็บ่ได้อยู่เด้
ครับคือว่าได้ยินเพิ่นว่าโอ้แม่ออกกะ โชคดีตัวท่านผู้ชม
จักบ่รู้คือกันเด้
อืม
<coughs> กลับมาก็ค่ำวัน
ครับ
พาเขาเจ้าไปสอบ <coughs> อืมกินอะไรน้ำส้ม เอาก็เบิ่งเอาใน YouTube เด้อ เอฟ ซี รายก็ได้ห่างเทื่อก็โทรมามันก็บ่ว่าง
ครับปู
มันก็ยากหาบางครั้งบางคราวไปนั่นไปนี่ ติดตามทั้ง เอฟ ซี สิดีกว่าเอ้ยทั้งแอดมินสิดีกว่าเนาะ
ครับ
ค่ะ
<laughs>
วิ่งสองกับเจ็ดนี่ครับท่านผู้ชม
ไม่อยู่บ่ ตามสูตรตามสูตรตามสูตรมันมาตามสูตรมา
ค่ะ
แม่นบ่แม่นเฮาก็บ่รู้จักดอกแต่มันก็สิมาดูแท้นี่
เจ็ดเนี่ยบ่ปู
เอ้
เจ็ดก็มาตลอดเด้ปู
มันหลายเทื่ออยู่เด้
มาบนมาบนศูนย์เจ็ดก็มาล่างเจ็ดหนึ่งนาะครับเนาะ
นั่นเนี่ยมันสิมาดูแท้มันสิมาอีกอยู่บ่มันคือมันถือตัววิ่งไหม
ครับ
เอาไว้ไว้คนพิจารณาทีหลังเนาะ
ครับ
ค่ะ
พิจารณาเอา
เลขติดบ่ปูบัดนี้
อืม เอา ต่องวดไปก่อน ชิมชิมมันก่อนค่อยมาตัดเอาทีหลังเนาะ พอมาตัดมาเช็คมาคำนวณเออมาค่อยมา
ครับข่อยแมน มาอีกรอบหนึงไม่ปูตัดให้หรือมา
ค่อยมาเบิ่งทีหลังว่าเออมันก็สิหลายคู่อันมันก็ถือแปดคู่
ครับ เพราะแต่ว่ารอบแรกที่ปูวงไห้ปูมักติดหกนะครับเก้าหก ศูนย์มาแทรกเป็นเก้าศูนย์หก
อืม
ติดสามสี่หก
อืม
เก้า เด็กพี่น้องนี่ไม่ยากที่ปูสองสามเนี่ย
อืมนั่นแหละ มันก็มันก็ทุกปีมันบ่ขาดเลยเทื่อนะ
ครับ
แม่นบ่ล่ะ
สองสามสองสี่สองหกสองเก้า
หยังล่ะ เจ็ด ตัวเก่าอีกแล้ว
เจ็ดสาม
ตัดมาซะ อันนี้ก็เรียกมาอย่างนี้เด็กซุ่มเด็บนี่
เจ็ดสี่
เป็นสิ เนาะ
ครับปู
นี่ก็มาอย่างนี้ได้นี่
เจ็ดหก
อืม อันนี้ก็สิง่ายอยู่ได้เนาะเอาเอาคือเป็นหนึ่งห้อยพอที
อืม เอามือคือไปจังซั่นแล้วบัด <laughs> เป็นเจ็ดแปดแล้ว
อ๋อบอกไปนำ
เขียนทั้งไตก็ได้ปู
ค่ะ
เขียนในทั้งไตก็ได้ปู
เอา เอาอยู่ดอกนี้
มันจะไปเห็นทั้งไตก็ได้ปูนั่นนะครับอ่า
เฮ้
มันจะไปเจ็ดแปดแล้วบ่ปู
ยากมัน บอกเพื่อนเรียกพี่น้องๆมาอาลาดได้ไหม
อืม
เป็นสัตว์
เอาครับ
บอกเพื่อนเรียกพี่เด็กน้องเป็นไปอาลาด มันวงบ่ทันได้ดอกมันบ่ทันได้
ว่องรถปูตัวเน้นจังมาจังมาตัดอืมนี่
ปูมักตัวใดเจ้าค่ะ
ฮะ
ครับสีแดงใส่ให้รวด
ปูมักตัวใดค่ะ
มากบ่
อ่า
ค่ะ พอได้เอฟ
เอาง่ายๆเนาะ
ซีเพิ่นไปจับจองลอตเตอรี่เนาะค่ะ
ครับ
บ่ทันอันนั้นเนาะเอา
ค่ะ
อันนี้ไว้ก่อนเนาะ
ครับ
นี่ก่อน
เรียกว่า
อืมเอาอันนี้ก่อน
สองสามนะปูครับเจ็ดเก้า
นี่ไว้ก่อนอืม
อืม
อืม
เออ
เอาปูเว้นให้ว่องให้เลยปูนี่ตัวมักเนี่ย ว่องรถปูนั่นละ
เอาเอากันเอา
นี่
มันพอเคลื่อน
มันแม่นมันแม่นหรอบ่ปูตน
พอเคลื่อนว่าไปซะ เคลื่อนก็ได้
ค่ะ
<laughs> อยากให้ว่องไหนมาปู
อืมเอา
ว่องให้เลยปูว่า นี่แหละครับเดี๋ยวจงปูจึงจะตัดให้อีกที่หนึ่งนะปูเนาะ
อืม
ครับ
ประกาศมันมีตัวตัดอยู่หรอก
สองสามกับเจ็ดเก้านี่ว่าผมมักพี่ละปูเจ็ดเก้าพี่ละ อืม นะครับท่านผู้ชม
มีตัวติดอยู่
เอา เอฟ ซี มาจะได้เห็นชัดๆอ่ะ พี่น้อง
แต่ตัวนี้ก็บ่แน่เห็นละเห็นว่าเลขพี่เลขน้องก็ได้มันก็เคยมาอยู่
ครับ อืม ครับปู
มันก็บ่แน่นอนหรอกมันก็ฮู้แต่วันที่วันที่อะไรมื้อนี้
อืม วิ่ง
วันที่
วันที่สิบเจ็ด
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดค่ะ
นั่นสิมาเอายังไม่แพ้ <laughs> สิมาบ่งยังกระดอ
<laughs> เอาไปซี่เสียงเบื้องน้ำค่ะปู
โอ้ยดอ เออให้เพิ่นพิจารณาเอา
นี่ครับวิ่งสองกับเจ็ดเด้อท่านผู้ชมเด้อครับสองพฤษภาคมสอง
ค่ะ ค่ะแคปหน้าจอตามนี้เนาะค่ะในทางปู่ทุ่งฝนเนาะค่ะงวดวันที่สองพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ ปู่ปล่อยไห่ตองวดแล้วเนาะค่ะ วิ่งสองกับเจ็ดเนาะค่ะเลขติดสามสี่หกเก้าเนาะค่ะจับคู่ไห่แปดคู่เนาะค่ะสองสามสองสี่สองหกสองเก้าเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดหกเจ็ดเก้าเนาะค่ะ ปูเน้นไห่สองคู่เนาะค่ะสองสามกับเจ็ดเก้าเนาะค่ะ เป็นชุดบนล่างเด้อค่ะ แต่ว่าอย่าลืมกลับตัวด้วยเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ พิจารณาเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแม่หมูก็ฝากไว้มีเพียงเท่านี้เนาะค่ะขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชม ทุกๆท่านโชคดีรวยๆเฮงๆกันสุขุสุขคนเด้อค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ